ตามรายงานล่าสุดครับในเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับจากนักข่าวอย่างคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับนักข่าวของฝั่งเยอรมันครับมีการเล่นกระแสข่าว gossip กันออกมานะครับว่า Manchester United มีการตั้งราคาค่าตัวเมสันกรีนวูดเอาไว้สูงอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรได้นะครับสำหรับแนวรุกวัย 22 ปีรายนี้แมนยูเนี่ยส่งตัวไปให้กับเกตาเฟ่ยืมไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยลงไปแล้ว 24 เกมทุกรายการ 7 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์นะครับฟอร์มดังกล่าวเนี่ยมันทำให้แฟนบอลของแมนยูเนี่ยบางส่วนนะครับมีการคอมเมนต์ในทิศทางที่อยากให้ทางสโมสรแมนยูเนี่ยเปิดโอกาสดึงเมสันกรีนวูดกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างที่บอกกันไปครับอีกมุมมองด้านหนึ่งทางคริสโตเฟอร์มิเชลก็บอกว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ดึงตัวหรือให้โอกาสเมสันกรีนวูดอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยอาจจะมีแผนการการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหลายทีมครับให้ความสนใจเมสันกรีนวูดอยู่อย่างเช่นบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมดังๆในยุโรปต่างก็ให้ความสนใจเกือบๆ 4-5 ทีมและถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องมาในราคาอยู่ที่ 40 ล้านยูโรที่แมนยูตั้งกันเอาไว้ทั้งฝั่งแมนยูครับแสดงความชัดเจนที่อยากจะขายเมสันกรีนวูดถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยกำลังทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมกว่าทางเกตาเฟ่ก็ตามแต่ด้วยปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นครับส่งผลให้สโมสรเนี่ยไม่อยากให้เรื่องดังกล่าวเนี่ยมากระทบเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทีมนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเตรียมแยกทางไปเลยหลังจากจบซีซั่นทางด้านของตัวนักเตะเองก็พร้อมที่จะมองหาเส้นทางใหม่ในอาชีพการค้าแข่งของตนนะครับที่ที่อยู่แล้วมีความสุขนะฮะแล้วก็ไม่ต้องโดนกดดันไม่ต้องโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากหลายส่วนนะครับซึ่งทางลีกสเปนเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้แล้วก็มีหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจอยู่นั่นเองนะฮะก็รอติดตามกันนะครับเป็นกระแสข่าว gossip กันอยู่ทางฝั่งของเอริกแรมซี่ข้อมูลจากโรมาโน่ครับมีการระบุออกมาครับว่ามินนิโซตายูไนเต็ดทีมจากอเมริกาได้มีการติดต่อหาเอริกแรมซี่โค้ชทีมชุดแรกของแมนยูนะครับให้มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งตอนนี้การเจรจาดำเนินการไปแบบต่อเนื่องแล้วก็อยู่ในทิศทางบวกด้วยเอริกแรมซี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของทางมินนิโซตายูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดบอกว่าคุยไปในทิศทางที่บวกเนี่ยมันมีโอกาสไปได้ที่แรมซี่จะไปรับงานนะแต่ก็ต้องรอ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการบริหารหลังบ้านกันหน่อยเพิ่มเติมกันนะครับก็มีข้อมูลออกมาจากหลายๆกระแสจากสื่ออังกฤษในตอนนี้นะครับที่เป็นสื่อความน่าเชื่อถือสูงนะครับเทเลกราฟบอกว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเตรียมเริ่มการทบทวนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานทางด้านกีฬาของทางสโมสรเชิงลึกอย่างเป็นทางการในช่วงเร็ววันนี้ครับซึ่งจะทำให้กลุ่ม Ineos เนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสรุปง่ายๆก็คือเตรียมลงมือทำและว่าสโมสรจะอยู่ใน เส้นไหนทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในมือของกลุ่ม Ineos เนี่ยสโมสรจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าตอนนี้ก็มีการเริ่มไปแล้วนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนขั้นแรกแล้วก็จะมีการลงมือทำเพิ่มเติมกันไปหลังจากนี้นะฮะแบบเรื่อยๆขณะที่กระแสเรื่องของการลดเกี่ยวกับบุคลากรการทำงานเบื้องหลังเนี่ยหรือทีมงานภายในสโมสรก็มีออกมาเหมือนกันครับตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่าเซอร์จิมวางแผนที่จะมีการลดพนักงานมากถึง 25% นะครับซึ่งมันก็เป็นการจัดการทำให้ทีมงานเนี่ยนะครับมีกรอบที่แคบลงมาอีกนะครับไม่วุ่นวายจนเกินไปหรือว่ามากจนเกินไปนั่นเองนะฮะที่ผ่านมามันมีตำแหน่งทับซ้อนค่อนข้างเยอะแล้วก็บางตำแหน่งเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยแต่พอเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยเขาก็จะลดในเรื่องของตำแหน่งเหล่านั้นลงไปนะฮะแล้วก็ทำให้วงในการทำงานเนี่ยมันเล็กลงแล้วมันก็เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นนะครับรวมไปถึงเซอร์จิมมีความต้องการที่จะสร้างวัฒนธรรมที่ดีที่สุดให้กับทีมอีกด้วยแล้วก็พาทีมเนี่ยก้าวหน้าต่อไปในเรื่องของการทำงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับว่าจะมีการลดเรื่องของพนักงานในตำแหน่งไหนบ้างนะครับณปัจจุบันเนี่ยแมนยูถือว่ามีการจ้างพนักงานค่อนข้างเยอะมากครับประมาณ 1,112 คนได้ถ้าเทียบกับเบบี้ทีมทีมอื่นๆก็อยู่ในใกล้เคียงกันแต่แมนยูเนี่ยดูมากกว่าอย่างชัดเจนส่วนหนึ่งที่ต้องมีการปรับโครงสร้างใหม่เกี่ยวกับการลดพนักงานเนี่ยเบื้องต้นบอกไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการจัดการเกี่ยวกับตำแหน่งที่บทบาทมันทับซ้อนหรือบทบาทที่มันไม่จำเป็นนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการควบคุมเกี่ยวกับการเงินเบื้องหลังอีกด้วยนะครับที่ตอนนี้แมนยูโดนเล่นงานอะไรที่จัดการเกี่ยวกับการเงินได้ทางกลุ่ม Ineos เนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำแล้วก็บุคลากรที่ผลงานไม่ดีหรือมีผลงานที่ย่ำแย่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการแยกทางกับทีมไปเราได้เห็นมาแล้วนะครับพวกที่แบบเป็นทีมงานที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในตำแหน่งผู้อำนวยการต่างๆตำแหน่งทีมงานแพทย์อะไรต่างๆก็เริ่มที่จะมีการแยกทางแล้วก็จ้างเข้ามาใหม่รวมไปถึงบทบาทอื่นๆด้วยที่เราอาจจะยังไม่ทราบมีการจำกัดให้มันแบบแคบลงแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับการลงทุนของเซอร์จิมเนี่ยการแน่ใจนะครับว่าการลงทุนแต่ละครั้งจะไม่สูญเปล่าเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับการลงทุนแต่ละครั้งต้องเน้นแล้วก็ต้องได้คุณภาพช่วยทีมให้สโมสรเนี่ยกลับมาเข้าสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้งเหมือนกับในอดีตซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเซอร์จิมเนี่ยต้องการคนที่มีฝีมือเข้ามาทำงานให้กับทีมเป้าหมายที่เราได้เห็นอยู่ก็คือแดนแอสเวิร์ดจากนิวคาสเซิลนั่นเองนะฮะที่กำลังทำงานอย่างหนักในการเจรจากันอยู่นะครับแล้วก็ยังมีข่าวกับอย่างเช่นพวกเจสันวิลค็อกนะครับของทางเซาท์แฮมป์ตันก็มีข่าวแล้วก็พวกแซมเชเวลนะครับและรวมไปถึงหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ที่มีข่าวล่าสุดของทาง chelsea นะฮะที่แบบว่ากันว่าเป็นคนคุ้นเคยของทางแดนแอสเวิร์ดเนี่ยก็อาจจะมีการดึงเข้ามาร่วมทีมอีกด้วยนะครับและตำแหน่งบทบาทอื่นๆครับอย่างที่อธิบายกันออกไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะฮะโอเคนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของสโมสร Manchester United หยิบยกมาสรุปให้เราฟังกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ